กราบสวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะที่ได้มีโอกาสมาร่วมในงานอุปสมบทของพระนาคกันในวันนี้
สวัสดีค่
สวัสดี
ครับ
ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ศรีไพรไทยแท
สวัสดีคุณทศพล
้ พี่อ๊อดโฟร์เอสสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทศพลศรีไพร
สวัสดีพี่ออส
อ่ะพี่อ๊อด
ครับ
นี่นาคองค์เดิมไม่ใช่พี่ศรีไพร
อ้าว บวชอีกแล้วเหรอ
ทำไมบวชบ่อยจังวะเนะฮะ
ก็คราวที่แรกอะนะ
จ้ะ
อ่าบวชบวชให้พ่อให้แม่
บวชให้พ่ออ๋อ
คราวแรกบวชให้พ่อให้แม่
อ่า ชุดที่สองนี่บวชแก้บน
อ่าฮะชุดสาม
ชุดสามบวชแก้บน
ชุดสี่นี่ล่ะ
เอาบวชให้ลูกให้หลาน
โอ้นี่หน้าล่ะ
ทำไม
หน้าเปลี่ยนไปเยอะเลย
เปลี่ยนยังไง
ฮะ
ฮะ
ก็ไม่มีแฟนแล้วเนี่ยแสดงว่านาคเนี่ยไม่มีใครเอาแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่างนั้นเลยเหรอ
จะรุ่นเดียวกับพ่อแล้ว
เหลือแต่ลูกกับหลานแล้ว
ไม่ใช่สงสัยเฉพาะนาค
ทำไมสิ
สงสัยอะไรคะ
พี่อ๊อดโฟร์เอสมานั่งอยู่ยังไงเนี่ย เคยเห็นแต่ร้องรำวงนั้นเนี่ย
อืม
เออ
ร้องเพลงเชียร์รำวงเนี่ย
ก็นึกอยู่เหมือนกัน
ไอ
อืม
มายังไงแล้วมาใส่ชุดอย่างนี้คืออะไรคะเนี่ยพี่ออส
มองเป็นคุณหลวงไหม เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้เจ้าภาพเนี่ย
ก็นึกอยู่เหมือนกัน
อ่า
แม่ของนาคเนี่ย โทรมาจากสวิต
สวิตไหน
หารำวงชาวบ้าน
สวิตเซอร์แลนด์
ใช่สวิตสวิตสวิตอ่าหารำวงชาวบ้าน
อุ้ยต่างประเทศเลยเหรอ โอ้โห จ้า
ทีนี้บอกว่าถ้าจะมีรำวงชาวบ้าน
ฮะ
ต้องให้อ๊อดโฟร์เอสเนี่ยทำฝันกับทศพลด้วย
โอ้โห อย่างนั้นเลย
ใช่สิ
นี่ควบสองต่อเลยใช่ไหมเนี่ยล่อสอง
เขาเรียกว่าอันนี้งานจ็อบ
โอ้โหงานจอบซะด้วยตาย
เออ
ก็ยังไงก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวกับทศพลแล้วก็ศรีไพรด้วย
ฮะแต่ตอนนี้เขาว่ายังยังทำขวัญนาคไม่ได้เนี่ย
แม่เนี่ยกำลังจะลงจากเครื่อง
อ๋อยังมาไม่ถึง
ต้องรอแม่นาคมาก่อนมางั้นไม่ครบไม่ครบองค์กร
โอ้โห ก็ยังทำขวัญนาคไม่ได้
ทำไม่ได้
ทำยังไงล่ะอีกคราวเนี่ย
ก็อยากจะให้น้องทศพลกับศรีไพรนะช่วยแนะแนวให้หน่อย
รอ
ฮะ
ช่วยแนะแนวให้หน่อย
แนะแนวแนวทางทำขวัญนาค
เรื่องอะไร
ทางการทำขวัญ
เอาอย่างนี้ก่อนทำขวัญนาค ผมว่าเรามาร้องกลอนกันสักสิบเอ็ดสิบสองกลอนก่อนมะ
ยังไง อ๋อ
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ามันยังไงแล้วเนี่ยเดี๋ยวรับเข้ารวมในทีมงานทำขวัญนาคเลยนะพี่ศรีไพรเนาะ
เออ
อ๋อทำว่าเป็นการสอบว่างั้นเถอะ
อ่าฮะอย่างนั้นเชียว
แหมได้สิ
แหมมั่นใจมากจ้ะอ่ะลองลองดูนะ
อะ
ลองกลอนกันก่อนรอแม่นาคว่างั้น
เอากรอนเอากรอนแม่ก่อนแล้วกัน
อ่ะดนตรีมาเลย
แม่จ้าแม่แม่ โอ้แม่แม่ แม่จ้า
เอ๊ จะเรียกแม่ทำไมล่ะลูก แม่จะรีบทำกับข้าว
โอ้โหพี่อ๊อด
อะไร
แม่ขวัญจิตมาไง
แม่ขวัญจิตที่ไหนแล้ว
เอาใครนะ
ยายคนนี้เขาเรียนแบบเหมือนมาก
ใครนะ
แม่ครัว
โอ้โหเอาซะเหมือนเชียว
โอ้ยนี่ จะมาทำไมเขาไม่ได้เรียกแม่ครัว
อ้าวก็เห็นเรียกแม่แม่ก็นึกว่าเรียกแม่ครัวนะสิ
โอ้ยเขาเรียกแม่ทั่วไปในเนื้อเพลงนี้
เอางั้นเหรอ
เออ
เอางั้นก็ว่าไป
แม่จ้าแม่แม่ โอ้แม่แม่ แม่จ้าคิดขึ้นมาน้ำตาไหลรินรวง แม่ยังอยู่คงยับยั้งทุกทางปวง คงหายห่วงหัวใจไม่หม่นมาง
แม่เลี้ยงลูกกี่คนก็เลี้ยงได้ ลูกคนไหนเลี้ยงแม่ตอบแกบ้าง เมื่อมีเมียเลี้ยงเมียเสียทุกทาง เป็นแบบอย่างกันมาน่าแปลกใจพี่ออส
อืม
ผมสงสัยเนื้อเพลงตรงนี้จังเลยเนี่ย
สงสัยเรื่องอะไรอ่ะ
ก็เมื่อมีเมียเลี้ยงเมียเสียทุกทางมันจริงไหมนะ
อืมไม่จริงมั้ง
ทำไม
เอ้าก็พี่ยังเลี้ยงของพี่อยู่เลย
เอ้าแม่พี่ตายแล้วอะ
อืมก่อนตายนี่แกสั่งไว้
สั่งว่าไง
อย่าทิ้งเพื่อนแม่นะ เออนะลองไปเถอะ
เมื่อมีเมียเลี้ยงเมียเสียทุกทาง เป็นแบบอย่างกันมาน่าแปลกใจ
แม่อดอยากปากแห้งจนซีเตียว กินแต่เปรี้ยวข้าวหวานทานไม่ได้ แม่ถนอมกล่อมเกลียงเลี้ยงลูกไว้ ตั้งแต่ในท้องแม่ตั้งเก้าเดือน
ทั้งสายเปลสายใจ เหมือนสายเลือดเนยโอ้ยทั้งสายเปสายใจ เหมือนสายเลือด แม่ยอมเชือดให้ลูกได้ ไม่ฟันเฟือน หยดน้ำนมหยาดน้ำตาแม่ยังเตือน แม่เป็นเหมือนแม่พระผู้อาร
เมื่อี เติบโตโถแม่มาลืมล
โอ้โหไปอูอด
ก อะไร
ผิดเนื้อเขาแล้ว
ผิดยังไงลูก
ไม่มีอะแม่จะมาทิ้งลูกไม่มีอะไปดูที่ไหนมาเนี่ย
ก็ดูมาจากในทีวี เห็นทิ้งกันให้เกลื่อนหมด
โอ้โห คนนะไม่ใช่ขยะเปียก
มีเปียกด้วยเหรอ
อุ้ยว่าร้องใหม่ซะเลยผิดเขาแล้ว
ผิดนะ
เออเอาว่าไปว่าไป
เมื่อเติบโตโทลูกมาลืมแม่ บางคนแย่ตีดาหน้าบัดสี แม่ของฉันแม่ท่านละจะชั่วดี ก็ยังมีชื่อว่าแม่แน่นิรันดร์
เมื่อจะรู้ว่าแม่รัก ประจักษ์จิตเนื้ จะได้คิดเมื่อมีลูกผูกรักมัน เรารักลูกอย่างไรแม่เหมือนกัน กงกรรมนั้นกงเกวียน เวียนหมุนไป
พระคุณแม่ล้ำฟ้า มหาสมุทรบริสุทธิ์เกินกว่าคำปลาใสขออุทิศร่างกายขายหัวใจ ที่แม่ให้ลูกนี้พลีสังเวย
ลูกขอบวชแทนพระคุณ คุณแม่แล้วเอ้ยเอ้ยลูกขอบวชแทนพระคุณ คุณแม่แล้ว ร่มโพแก้วโพทองของลูกเอ้ยอันกุศลผลบุญที่คุณเคย ขอชดเชยให้แม่พลันกตันโย
มีหยอดด้วย ร้องมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่าแม่ชื่อพลัน
เล่นไม่เลิกไม่สิ้น
อ้าว
แหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ออส
ฮะ เดี๋ยวขออีกเทคครับ
อะไรสิ
ลองยังไงซึ้งดูสินะโอ้ยดูโทษถัง
อุ้ยตายแล้วบอกแล้วเพลงนี้มันซึ้ง
เออเออคุณพี่ครับ ร้องไห้ทำไมครับ
คิดถึงแม่
ซึ้งเหรอฮะ
ซึ้งนะ
เหรอ
คิดถึงแม่
โอ้โหดูสินะ
อ้าวแล้วแม่ไปไหนล่ะครับ
แม่ตาย
อ้าว
ตายแล้วแม่ตายนานหรือยัง
ตายปีที่แล้ว
เป็นอะไร
ตั้งใจว่าจะบวชให้แม่ก็ไม่ทัน
โอ้
โอ้โหน่าสงสารเนาะ
โอ้ ยซึ้ง
เอาแล้ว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 เป็นลูกคนที่เท่าไหร่ล่ะครับ
ลูกคนสุดท้อง
โอ้โหลูกลูกสุดท้องยังอายุปูนนี้แล้วแม่จะอยู่ไหวหรือพี่
เว้ย
โอ้ยทรมานสังขารเนาะ